โอเคนะคะเรามาดูกันค่ะว่าวันนี้ทำไมคนเราถึงต้องทำประกันชีวิตและอาชีพเราอ่ะมันยิ่งใหญ่ยังไง จริงๆประกันชีวิตคือการวางแผนทางการเงินในแต่ละช่วงชีวิตทำไมต้องวางแผนการเงินนะคะวางแผนการเงินวางแผนการเงินอันแรกค่ะ วางแผนการเงินสำหรับคนที่รู้สึกว่ากลัวตายก่อนเวลา วันนี้เราเป็นหัวหน้าครอบครัวเรากลัวว่าถ้าวันหนึ่งเราออกจากบ้านแล้วเราไม่ได้กลับเข้าบ้านลูกภรรยาพ่อแม่เราหนี้สินที่เรามีอยู่ใครจะรับผิดชอบต่อ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็มีหน้าที่หาออกไปเจอผู้คนใครบ้างที่เป็นหัวหน้าครอบครัวใครบ้างที่เป็นเสาหลักแล้วถ้าเขาจากไปแล้วมีคนข้างหลังเดือดร้อนหน้าที่เราคือออกไปบอกเขา เพราะคนทุกคนที่ยังไม่เคยเสียชีวิตเขาคิดไหมคะว่าเขาจะเสียชีวิต น้อยคนนะจนกระทั่งจะมีเหตุการณ์เช่นคนใกล้ตัวเขาเสียชีวิตเขาอาจจะคิดแต่ชีวิตมันสวยงามจนกว่าใครบางคนคือมันไม่มีใครคิดว่าเขาจะตายอ่ะคนที่เสียชีวิตวันนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาก็ไม่คิดว่าเขาจะเสียชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นงานของเราคือการออกไปบอกหัวหน้าครอบครัวเหล่านี้ค่ะว่าพี่วันนี้ถ้าพี่ไม่อยู่ มีคนเดือดร้อนไหม พี่วันนี้ถ้าพรุ่งนี้พี่จากไป ทรัพย์สินทุนประกันที่พี่มีเพียงพอให้ลูกกับเมียพี่อยู่ต่อได้ไหมอยู่ต่อได้กี่ปี เพราะฉะนั้นเราตั้งคำถามแค่นี้เองค่ะถ้าเขาเริ่มคิดได้แล้วเขาเริ่มรู้สึกว่า เออว่ะพี่มีทุนห้าแสนเองพี่ห้าแสนพอไหมคะ กว่าลูกเล็กของพี่จะเรียนจบปริญญาตรีต้องใช้เงินกี่ล้านบ้านหลังนี้พี่ยังผ่อนอยู่ไหมคะผ่อนอยู่ติดแบงก์อยู่สี่ล้านถูกไหมคะพี่แล้วถ้าพี่จากไปใครจะผ่อนต่อ รถคันนี้ยังผ่อนอยู่ไหมคะพี่ภรรยาพี่เป็นแม่บ้านวันนี้ถ้าพี่ไม่อยู่เขาจะลุกขึ้นมาทำงานหาเงินได้ไหม เราแค่ออกไปเตือนนะคะ ให้ใครบางคนที่เขามีสำนึกรับผิดชอบครอบครัวเขาแต่เขาลืมนึกออกไหมคะเขาลืมคิดเราออกไปเตือนถ้าเขาคิดได้เขาซื้อค่ะแต่ถ้าเขาคิดไม่ได้เราไม่ต้องเสียใจเลยเพราะมันคือครอบครัวเขาเขาไม่ซื้อเราแค่ไม่ได้แอปหนึ่งแอปแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวเขาเขาเดือดร้อนไม่ใช่เรานะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเหตุผลแรกมันจึงเห็นไหมคะว่าไม่มีสินค้าทางการเงินตัวไหนบนโลกใบนี้นะคะที่ช่วยเหตุผลที่หนึ่ง วันนี้เอาเงินหนึ่งแสนไปฝากธนาคารตายได้หนึ่งแสนเอาเงินหนึ่งแสนไปลงกองทุนเล่นหุ้นยังไงก็อาจจะได้เพิ่มนิดหน่อยหรือติดลบถ้ามันติดลบนะคะเพราะฉะนั้นประกันชีวิตเป็นสินค้าตัวเดียวค่ะที่คุณเอาหนึ่งแสนมาไว้กับประกันแล้วถ้าตายคุณอาจจะได้สิบล้านนะคะเป็นสินค้าตัวเดียวเราจึงไม่มีคู่แข่งนะคะแบงก์ก็ไม่มีนะสินค้าตัวนี้ เดี๋ยวถ้ามีคำถามพี่อาร์มถามช่วงท้ายนะนะคะเหตุผลที่สองค่ะเหตุผลที่คนต้องซื้อประกันชีวิตนะคะแล้วก็งานของเราไปช่วยเหลือผู้คนยังไงคือเหตุผลของความซับซ้อนทางการเงินนะคะ เหตุผลแรกคือกลัวตายเร็วแล้วคนข้างหลังเดือดร้อนนะคะเหตุผลที่สองคือกลัวตายช้าแล้วตัวเองอ่ะเดือดร้อนเพราะฉะนั้นทุกวันนี้อย่าไปหวังพึ่งว่าเดี๋ยวฉันมีลูกเดี๋ยวให้ลูกเลี้ยงเดี๋ยวให้สามีเลี้ยงโนทุกวันนี้ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะขนาดตัวเราเองซึ่งเป็นลูกอ่ะเรายังไม่สามารถเลี้ยงพ่อแม่ให้สุขสบายได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นอย่าหวังพึ่งคนอื่นในวันที่เราเกษียณแล้วเราทำงานไม่ได้เพราะฉะนั้นหน้าที่ของประกันชีวิตและหน้าที่ของเราอะค่ะคือออกไปบอกทุกคนว่าเฮ้ยวันนี้เราทำงานอะทุกคนอาจจะเกษียณถึงอายุหกสิบถูกไหมคะแต่หกสิบถึงแปดสิบหรือหกสิบถึงเก้าสิบอะค่ะมันเป็นชีวิตหลังเกษียณที่ทุกคนอะต้องไปถึง และมันมีค่าใช้จ่ายแน่นอน ถูกไหมคะค่ากินค่าเดินทางค่าเสื้อผ้าค่าน้ำมันรถค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและตัวที่มันจะเยอะมากๆคือค่ารักษาพยาบาล นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณทำงานแล้วใช้เดือนชนเดือนใช้เดือนเกินเดือนติดลบคำถามคือชีวิตหลังเกษียณคุณจะเอาเงินที่ไหนมาใช้นะคะเพราะฉะนั้นพอเราออกไปคุยกับคนนะคะว่าเฮ้ยเพื่อนวันนี้เพื่อนต้องเก็บตังค์นะแก่ตัวไปใครจะเลี้ยง เตือนเสร็จถ้าเขาคิดได้เราได้ทำบุญ ทำบุญกับชีวิตของเขาแทนที่เขาจะซื้อ iPhone แทนที่เขาจะซื้อของฟุ่มเฟือยบางอย่างเขาจะฉุกคิดนิดนึงค่ะแล้วก็เฮ้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือนต้องเอามาเก็บเห็นไหมคะว่าความสวยงามของอาชีพเรายิ่งใหญ่มากนะคะ แต่วันนี้ผลลัพธ์มันยังไม่เห็นหรอกค่ะจนกว่าลูกค้าจะเดินทางไปถึงในวันที่เขาอายุหกสิบ นะคะแล้วเขาได้รับเงินคืนสามล้านห้าล้านสิบล้านนะคะวันนั้นถ้าลูกค้ายังอยู่ถึงเราจะรู้เลยว่ามันยิ่งใหญ่มากนะคะนี่คือเหตุผลที่สองนะคะที่งานของเราจะได้ออกไปช่วยวางแผนทางการเงินให้กับคน อันนี้ขออนุญาตตอบพี่โจ๊กเลยนะคะว่า กินน้ำแป๊บ <laughs> พี่โจ๊กถามว่า มีข้อโต้แย้งเนาะนะคะว่าโอ๊ยผมไม่ชอบหรอกประกันน่ะ ผมเล่นหุ้นดีกว่าผมซื้อกองทุนดีกว่า คำพูดนี้คือคำพูดที่ลูกเคสที่พี่ขวัญเก็บเบี้ยปลายปีที่แล้วมา หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะจากลูกค้าจากโซเชียลนะที่รู้จักกันเพียงแค่แปดเดือน พี่ขวัญก็ขายไอเดียว่า น้องตั้มนะคะน้องตั้มเนี่ยต้องการเงินไว้เกษียณนะเก็บเงินเอาไว้เวลาเกษียณเนี่ยจะได้มีเงินบำนาญเหมือนเป็นข้าราชการนะคะเลี้ยงดูเราจนเกษียณ น้องตั้มก็พูดเหมือนกันเลยว่าโอ๊ยพี่ผมลงทุนอยู่แล้วเดือนนึงก็ตั้งหลายแสนผมเล่นหุ้นผมซื้อกองทุน พี่ขวัญบอกน้องตั้มว่าดีค่ะแต่เงินลงทุนกับเงินเก็บเพื่อเก็บมันคนละส่วนกัน เงินลงทุนคือเงินเพื่อความมั่งคั่ง หมายความว่าเงินเนี้ยอาจจะต่อให้เรามั่งคั่งมากแต่ขณะเดียวกันมันก็อาจจะติดลบเป็นไปได้ใช่ไหมคะ น้องตั้มเคยเอาไปลงทุนเล่นหุ้นหรือกองทุนแล้วมันติดลบไหมคะเขาบอกว่าก็มีช่วงนี้ก็เป็นอยู่พี่ คำถามนี้มันทำให้เห็นว่าเงินเพื่อการลงทุนเน้นความมั่งคั่งแสดงว่าไม่การันตี คำถามคือในวันที่เราอายุหกสิบอะค่ะ เราต้องการสิ่งที่ไม่การันตีหรือเราต้องการความมั่นคงที่การันตี เพราะฉะนั้นแน่นอนเราต้องการความมั่นคงถูกไหมคะถ้าวันที่เราอายุหกสิบแล้วหุ้นติดลบหุ้นขาดทุนหรือตลาดหุ้นเจ๊งแล้วล้มหมดเลยคุณไม่เหลือเงินสักบาทคำถามคุณจะทำยังไง ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้เงินสองก้อนอ่ะมันคนละวัตถุประสงค์กัน นะคะเราต้องเข้าใจว่าชีวิตหลังเกษียณตอนที่คุณอายุหกสิบคุณต้องการความแน่นอนที่การันตีแน่นอนเขาเรียกว่าเงินเพื่อความมั่นคง เงินก้อนนี้ต้องถูกกันออกมา สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือนและต้องการันตีแน่นอนว่าครบสัญญาฉันต้องได้เท่านี้แน่นอนนะคะไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นฉันต้องได้เท่านี้เขาเรียกเงินเพื่อความมั่นคงในขณะที่เงินก้อนนี้เงินเพื่อความมั่งคั่งต่อยอด เงินก้อนนี้ต้องการออกมานะคะและต้องทำใจได้ว่าถ้ามันหายไปทั้งหมดคุณต้องไม่ตายคุณต้องอยู่ได้มันเป็นเงินคนละส่วนกันนะคะเหมือนวันนี้เรามีไข่พันฟองอะค่ะไข่เนี่ยมันเปราะบางเหมือนเงินนะคะเราเอาไข่พันฟองไปใส่ในตะกร้าเดียวหมดเลยเช่นตะกร้าหุ้น แล้วพอมันตกแตกไข่แตกหมดเลย นะคะชีวิตจบแต่วันนี้ค่ะนักวางแผนทางการเงินเขาบอกให้ลูกค้ากระจายเงินเป็นส่วนๆนะคะส่วนที่เป็น วางแผนเกษียณต้องมีส่วนที่เป็นความมั่นคงค่ะและความมั่นคงตัวเดียวที่จำเป็นที่สุดคือการซื้อประกันชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนถ้าเอาผลตอบแทนของประกันชีวิตไปเทียบกับหุ้นหรือกองทุนเราอาจจะสู้ไม่ได้ไงเพราะเราไม่ได้ต้องการความมั่งคั่งจากเงินประกันชีวิตมันเป็นคนละวัตถุประสงค์กันเหมือนวันนี้ทำไมลูกค้าซื้อลอตเตอรี่ ถามว่าซื้อลอตเตอรี่รู้ไหมว่าตัวเองจะถูกหรือจะผิดส่วนใหญ่ผิดถูกไหมคะแต่ทำไมยังซื้อ เพราะรู้ว่ามันมีโอกาสลุ้นรางวัลไงนะคะเพราะฉะนั้นมันคนละวัตถุประสงค์กันในการซื้อนะคะเคลียร์ไหมคะพี่โจ๊กเนาะ ให้เราเข้าใจ concept อะค่ะว่าประกันส่วนประกัน ลงทุนส่วนลงทุนคนละตะกร้าไม่ต้องมาเปรียบเทียบกันเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะแต่ในชีวิตหลังเกษียณต้องเน้นความมั่นคงมากกว่าความมั่งคั่งนะคะก็คือสมมุติถ้ามีเงินก้อนนะคะคุณต้องสร้างความมั่นคงก่อนนะจนคุณมั่นใจว่าคุณมีเงินเกษียณหลังเกษียณแล้วเนี่ยสมมติว่าสิบล้านสิบล้านนี่ต้องมั่นคงแล้วนะเงินที่เหลือคุณถึงจะเอาไปลงทุนถ้ามันได้มาเพิ่มถือเป็นกำไรถ้ามันติดลบคุณไม่ซีเรียสเพราะคุณมีสิบล้านอยู่เนาะ ทีนี้มาดูเหตุผลที่สามค่ะที่เราออกไปช่วยเหลือผู้คนยังไง วันนี้ตัวนี้ทุกคนประจักษ์เลยนะคะเพราะว่าโรงพยาบาลทุกที่แพงมาก ระหว่างโรงพยาบาลรัฐบาลกับเอกชนถ้าเลือกได้อยากไปไหนคะ เอกชนเนาะระหว่างห้องเดี่ยวห้องรวมกับห้องเดี่ยวอยากไปห้องไหนห้องเดี่ยวระหว่างห้องเดี่ยวธรรมดากับห้องเดี่ยว วี ไอ พี วี ไอ พี ถูกป่ะเราก็อยากจะได้สิ่งที่ดีที่สุดในวันที่เราป่วยเนี่ยเราก็อยากได้สวัสดิการหรือการบริการที่ดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราออกไปบอกผู้คนนะคะว่าวันนี้เพื่อนเพื่อนต้องการเงินก้อนเล็กมาปกป้องเงินก้อนใหญ่นะ เพื่อนกันเงินออกมาเดือนละ สามพัน เดือนละ ห้าพัน เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเขาเรียกว่าใช้เงินก้อนเล็กปกป้องเงินก้อนใหญ่นะคะถ้าลูกค้าที่ไม่มีประกันชีวิตต่อให้คุณมีเงินลงทุนในหุ้นหรือกองทุนห้าสิบล้านนะ ถ้าลูกคุณป่วยคุณก็ต้องถอนเงินมารักษาอันนี้เป็นเคสเกิดขึ้นจริงที่เป็นตัวแทนของเรานะคะที่เป็นที่ปรึกษาของการลงทุนพอร์ตหุ้นเขาจะดูแลเฉพาะลูกค้าที่พอร์ตห้าสิบล้านขึ้นไปหลายคนรู้จักคุณจูนเนาะ เขาเจอเหตุการณ์คือลูกค้าเขาอะค่ะลงทุนกับเขาห้าสิบล้านแล้วลูกเขาเป็นลูคีเมีย นะคะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเขาพาลูกไปรักษาที่เมืองนอกใช้เงินห้าสิบล้านบาทเขาต้องถอนพอร์ตหุ้นทั้งหมดอะค่ะห้าสิบล้านแล้วเอาไปรักษาลูกนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าอาชีพเราช่วยเหลือผู้คนยังไงคือให้เขากันเงินออกมานะคะเพราะฉะนั้นอย่าทำงานทั้งชีวิตเพื่อจะเก็บเงินไว้ให้โรงพยาบาล อย่าทำงานทั้งชีวิตเก็บเงินเอาไว้ตั้งใจจะให้เป็นมรดกลูกสุดท้ายต้องมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลหมดเลยนะคะคนที่ชาญฉลาดเขาต้องผลักภาระให้มืออาชีพดูแล นะคะแต่คนที่ไม่เคยป่วยเขาก็รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นไงประกันชีวิตอ่ะแต่เขาจะนึกถึงประกันสุขภาพตอนไหนคะ ตอนที่หมอบอกว่าเป็นมะเร็งแล้วถูกไหมคะตอนที่หมอบอกว่าเจอซีสต์นะเจอความดันนะเจอเบาหวานนะโอ้ตอนนั้นคิดถึงประกันเป็นอย่างแรกเลยเนาะซึ่งมันทำไม่ได้ละนะคะเราก็แค่ออกไปบอกออกไปเตือนนะคะว่าเฮ้ยเพื่อนสวัสดิการค่ารักษาที่เพื่อนมีอยู่พอไหม ที่มีอยู่เป็นรุ่นเก่าไปหรือยังตอนนี้มันเอาแล้วนะมันต้องอัปเดตทุกๆสามปีค่าห้อง สองพัน ตอนนี้ไปที่ไหนไม่ได้แล้วนะค่ารักษาแบบจำกัดวงเงินไม่พอแล้วนะผ่าตัดไส้ติ่งตอนนี้ก็แสนสองแสนแล้วนะนะคะเพราะฉะนั้นเหล่านี้ค่ะเห็นไหมคะว่าหน้าที่ของเราอะค่ะเราอย่าไปคาดหวังว่าเราจะออกไปขายแล้วออกไปปิดแอปปิดแอปปิดแอปถ้าได้มันก็ดีเนาะแต่เราแค่รู้สึกว่าวันนี้งานของเราคือการออกไปเล่า ออกไปบอกออกไปเตือนว่าทำไมเขาถึงต้องซื้อประกันสุขภาพทำไมเขาถึงต้องเก็บเงินเอาไว้หลังเกษียณทำไมเขาถึงต้องมีทุนชีวิตสูงๆในวันที่เขาจากไปนะคะ ส่วนเขาจะคิดได้หรือไม่ได้เรื่องของเขาค่ะนะคะมันแล้วแต่บุญกรรมนำพาเนาะถ้าเขากับเราบุญเท่ากันถ้าเขาบุญเสมอเราเขาคิดได้เขาก็ซื้อนะคะถ้าบุญเขาไม่ถึงเราตาเขาไม่ถึงก็ปล่อยเขาไปนะคะเหตุผลที่สี่คือไม่ชอบประกันเลยนะคะแต่ซื้อเพราะว่าอยากจะลดหย่อนภาษีนะคะอยากจะเก็บเงินเพราะเป็นคนเก็บเงินไม่อยู่หรือแม้กระทั่งซื้อเพราะช่วยตัวแทนเกลียดประกันมากไม่ชอบเลยแต่ว่าแฟนมาขายประกันก็ต้องซื้อไงลูกมาขายประกันก็ต้องซื้อไงนะคะเพราะฉะนั้นในสี่เหตุผลนี้ค่ะเราจะเห็นไหมคะว่าอาชีพเรายิ่งใหญ่มาก นะคะเราต้องทะลุทะลวงเราต้องเข้าใจว่า เฮ้ยวันนี้ ถ้าไม่มีประกันชีวิตแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับครอบครัวเขาเนี่ยเดือดร้อนมากนะคะชีวิตเปลี่ยนไปเลยแต่วันนี้แค่เขามีประกันชีวิตเป็นหลักหลักทรัพย์ที่ดีเป็นหลักประกันที่ดีอะค่ะชีวิตเขายังเหมือนเดิม แม้หัวหน้าครอบครัวจากไปถ้าเขามีทุนสิบล้านนะคะ แม่บ้านนะคะแล้วก็เด็กกำพร้ายังได้เรียนโรงเรียนเดิมยังได้อยู่บ้านหลังเดิมเพื่อให้เขาประทังชีวิตและเยียวยาในการปรับสภาพชีวิตเขาอยู่ต่อได้นะคะโอ้ พี่โจ๊กคุณกำนำพาชอบชอบชอบพี่อามีคำถามใครส่งมาเพิ่มไหมคะใครมีคำถามส่งมาได้นะคะทั้งคนใหม่แล้วก็คนเก่านะคะโอ้ยเราเหลือเวลาอีกแค่เจ็ดนาทีโอเคค่ะนะคะ เนาะเพราะฉะนั้นศรัทธาในอาชีพนี้ค่ะเชื่อว่าเราได้ช่วยเหลือผู้คนนะคะแล้วก็ ตั้งเป้าหมายให้ตัวเองค่ะว่าวันนี้เราเข้ามาในอาชีพนี้เพราะอะไร ถ้าท่านอยากจะมีรายได้หลักแสนอยากจะมีรายได้หลักล้านเขียนมันลงไปนะคะเป้าหมายจะทำให้เราอ่ะมีแรงที่จะไปต่อเพราะฉะนั้นอย่าเอาน้ำลายราคาถูกเนาะมาทำลายความฝันราคาแพงไม่ว่าใครจะพูดอะไรขอให้เชื่อมั่นว่ามีคนทำอาชีพนี้ได้ เราต้องไปต่อนะคะแล้วเราก็ต้องสำเร็จนะคะแล้วก็ต้องหมั่นพัฒนาตัวเองนะคะความรู้แม่นหรือยังไม่รู้เข้ามาเรียนทักษะการขายยังไม่เก่งเข้ามาฝึกนะคะแล้วก็ทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องปรับตัวเองทำยังไงให้ปังในอาชีพนี้